ขวาสุดของผมเนี่ยมันคือปุ่มปรับลูกเล่นนะครับ มันก็จะเป็นลูกเล่นต่างๆนะฮะ เสียงสูงสุดคือ 30 นะครับ นี่คือ 30 สูงสุด ลองดูทิชชู่ฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Complete TV ครับ วันนี้เราจะมาเอาใจเกมเมอร์กันบ้างนะครับ กับ speaker Bluetooth ก็สำหรับลำโพงตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบ Bluetooth แล้วก็รองรับการใช้งานหลากหลาย แสงสีลูกเล่นต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าครับ มันคือตัวนี้ฮะ อันนี้คือ SOAIY นะฮะ ซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะฮะ เราได้มาจากเว็บไซต์ Banggood อีกแล้วนะฮะ ใครที่สนใจก็ไปสั่งของจาก Banggood ได้นะฮะ โดยรุ่นของเขาก็คือ SH39 จุดเด่นของ speaker ตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของไฟ RGB และที่สำคัญครับ ปุ่มต่างๆ บน speaker ตัวนี้เป็น Mechanical นะฮะ เอาใจเกมเมอร์จริงๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่คือ speaker Soundbar จาก SOAIY นะครับ รุ่น SH39 รองรับ Bluetooth 5.0 ด้านหลังนะครับ นี่มันจะมีโฟมนะครับ มันไม่ใช่ยางแบบหนืดๆนะ มันเป็นโฟม เวลาเราวางลงไปเนี่ย มันยังสามารถขยับเลื่อนได้ไม่ต้องยกนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นยางเนี่ย วางปุ๊บ มันจะหนืดติดเลย แต่เนี้ยมันยังเลื่อนได้ จุดเด่นของเขาอีกอันนึงคือ Subwoofer ครับ ผม test แล้วเรื่องเสียงครับ โอ้โห กระหึ่มมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูจริงๆอีกทีนึง ด้านหลังอะใกล้ๆเลย ที่เราบอกว่ามันเป็นโฟมนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็นี่ การใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ USB DC 5 โวลต์นะครับสำหรับการชาร์จไฟ AUX นะครับ แล้วก็ไมค์ TF card นะครับ ก็คือสามารถใส่ micro SD card ได้นะครับ แล้วก็ reset switch นะครับ และช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้วัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินั่นเองนะฮะ สามารถเชื่อมต่อผ่าน PC ได้ เชื่อมต่อ Bluetooth ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ หรือว่าแท็บเล็ตได้ โน้ตบุ๊กก็ได้เช่นกันนะครับ เราชาร์จไว้พอสมควรแล้ว ผมเปิดได้เลยตอนนี้นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ปั๊บ ปุ่ม power
欢迎使用所爱品牌。
นี่เป็นโหมด Bluetooth อยู่ฮะ เห็นไฟไหม ขวาสุดของผมเนี่ย มันคือปุ่มปรับลูกเล่นนะครับปึ๊บ มันก็จะเป็นลูกเล่นต่างๆนะฮะ อันนี้คือรูปแบบของลูกเล่นแสงสีนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดค้างมันจะเปลี่ยนรูปแบบของแสง เห็นไหม เป็นลักษณะเรนโบว์ละนะฮะ กดค้างปั๊บ เดี๋ยวมันจะมีแบบเลือกสีต่างๆได้ เห็นเป็นสีแดง สีฟ้าอมเขียว นี่สีน้ำเงิน ชมพูนะฮะ นี่เรนโบว์ครับ อ่ะประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนลูกเล่นนะฮะกดแค่ทีเดียว จะสังเกตครับปุ่มมันแก๊ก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 มันคือสวิตช์อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งบนโต๊ะแล้วดูกันชัดๆดีกว่าครับ มา ตอนนี้ผมก็ ปิดไฟแล้วก็เปิดให้ดูแบบชัดๆแล้วนะครับก็เป็นไงฮะแสงสีนี่สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของโหมดแต่ละส่วนเลยนะครับซ้ายสุดนะครับณตอนนี้ก็คือในส่วนของปุ่มปรับที่ผมบอกนะครับว่ามันจะเป็นปรับแสงสีรูปแบบลูกเล่นเป็นลูกเล่นนะฮะ มันจะปรับ เห็นไหมมันจะมีโทนสีต่างๆนะฮะ ลูกเล่นมันจะตามเสียงเพลงก็มีนะครับกดค้างจะเป็นตัว Subwoofer ข้างบนนะฮะ กดทีเดียวก็จะเป็นตัว แป้นพิมพ์ข้างล่างนะครับ ส่วนปุ่มเนี่ยเป็นรูปแบบของ Mechanical นะฮะตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับผมไม่แน่ใจรายละเอียดเขาไม่ได้บอกว่าเป็นสวิตช์อะไรนะครับแต่ว่า นะลักษณะมันก็จะเป็นแบบเสียงอย่างเงี้ยแก๊ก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  นะฮะ ตอนนี้เป็นโหมด Bluetooth มันมี FM ด้วยนะครับ สำหรับโหมด FM เนี่ย ขวาสุดปุ่มที่2นะครับมันจะเป็นปุ่มตัว M นะครับจะเป็นโหมดต่าง
收音模式。
มันก็จะโยงถึงระบบ
ๆนี่
หัวใจ
อันนี้เป็น FM ครับกดอีกทีหนึ่ง
หัวใจก็ต้องกล้าม
时钟模式。
Bluetooth อ่ะจริงๆมันจะมี AUX Mode แล้วก็ PC Mode ด้วยนะครับแต่ว่าผม
连接成功。
ยังไม่ได้เชื่อมต่อผ่าน PC นะถ้าเกิดเราใส่สายเราเชื่อมต่อ AUX เนี่ยเข้าไปที่หลังบอร์ดมันก็จะสามารถใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับหากเพื่อนๆเล่นเกมก็อาจจะต่อผ่านตัว AUX ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เนี้ยพอมันไม่มี สายเชื่อมต่อมันก็จะไม่โชว์นะครับ ตรงกลางเป็นปุ่มโลโก้ที่เราใช้ก็จะมีแค่
蓝牙模式。
Bluetooth และ FM นะครับนี่ Bluetooth และ FM
收音模式。
เราจะเช็คกล้ามเนื้อเรานั่งย่อนั่ง
นะ ประมาณนี้นะครับ
时钟模式。
ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้มันเห็นไฟได้ไหม ต่อไปครับปุ่มถัดจากตัว M นะครับจะเป็นนาฬิกาปลุกนะฮะ นี่เราไล่จากขวาไปซ้ายนะครับนาฬิกาปลุกเนี่ยจะมี2ปุ่มก็คือปลุก2ครั้งนะครับก็คือแบบที่2อันนี้คือโหมดที่2นะครับมันจะขึ้นมาให้เราเซตนะครับ ซึ่งเรากดค้างครับ แล้วก็กดตัวบวกครับมันก็จะเป็นเวลา นี่อันนี้คือชั่วโมงนะแล้วก็กดตัวนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งครับมันก็จะเป็นนาทีครับอันนี้คือตีสี่ นะครับกดอีกครั้งหนึ่งต่อไปให้เปิดหรือปิดนะครับเราลองเปิดไว้ ปั๊บ เรากดอีกทีหนึ่งมันจะเป็น เสียงนะครับเลือกได้น่าจะมี5เสียงนะที่ผมลองดูเมื่อกี้เสียงแรก นี่ คือเสียงที่2ต่อไปเสียงที่3 คืออันนี้จะปลุกหรือให้นอนต่อครับ <laughs> เสียงที่ 4 ติดๆแค่นั้นเอง เสียงที่ 5อ๋อ ประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าใช้เราก็ เลือกเราก็กดออกนะครับ นี่อันที่ 1 ก็เหมือนกันนะครับ ก็วิธีเซตเหมือนกัน มันจะมีเหมือนปลุก 2 ครั้งนะครับ ก็คือ 1 กับ 2 เลือกเวลาได้นะครับ และอันนี้ครับ เรื่องของการปรับนาฬิกานั่นเองครับ ถัดจากตัวนาฬิกาปลุก ก็จะเป็นโลโก้ 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ กดค้างเหมือนกันครับ เนี่ยพอกดค้างปั๊บ มันก็จะกระพริบให้เรา ปรับเวลาได้ กดบวกลบเหมือนกันครับ เสร็จแล้วเราก็กดค้างไป ต่อไปครับ อุณหภูมิ นี่ เซ็นเซอร์ที่ผมบอกตอนแรกนะครับ อุณหภูมิ อันนี้คืออุณหภูมิณตอนนี้คือ 27 องศานะฮะ กดค้างมีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะฮะ โชว์มันปรับไม่ได้อยู่แล้วนะ อุณหภูมิมันตามเซ็นเซอร์เขานะครับ เซ็นเซอร์อยู่ด้านหลัง ต่อไปนี้บวกลบคือปรับเสียงครับ เสียงสูงสุดคือ 30 นะครับ นี่คือ 30 สูงสุด เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าดังแค่ไหน อันนี้ปุ่ม back forward นะครับ แล้วก็จะมี space bar pause และ play ตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับการเล่นผ่านแท็บเล็ตหรือว่ามือถือนั่นเองนะฮะ back space bar แล้วก็ forward นะฮะ และปุ่มสุดท้ายครับเป็นโหมดที่บอกไป โอ้โห วุ้งวิ้งวุ้งวิ้งทีเดียว ต่อมาครับ มา test ผ่าน Bluetooth ดีกว่า เราเข้ามาที่มือถือเราแล้วนะครับ เราไปที่ setting ก่อนเลย นะฮะ ก็ในส่วนของ setting เนี่ย เราเลือกที่ Bluetooth นะครับ มัน on อยู่ใช่ไหม นี่ตอนนี้มันจะมี HD SOAIY นะครับ เราก็กดเข้าไปเลย Bluetooth แล้ว
连接成功。
เห็นไหม Connect อย่างไวเลยครับ ง่ายดีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ย เราสามารถเล่นเพลงเล่นหนังผ่านโทรศัพท์ได้แล้ว เมื่อกี้แบตมันหมดนะครับ ผม เลยเสียบชาร์จเนี่ย อันนี้เขาจะแถมมาให้เลยนะครับ กับตัวแพ็กเกจพร้อมกับสาย AUX ด้วย นี่คือเสียงของเขาฮะ ปรับได้ถึง 30
Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh,
ผมเอา
master of my sea.
ลองเอาทิชชู่มาวาง
Seeing the beauty through the
ลองดูทิชชู่ฮะ
sky, or let them rain. My life, my love, my drive, it came from.
โอเคครับ โอ้โห สะเทือนเรือนลั่นมากนะฮะ ก็ เสียงไม่ต้องห่วงเลย ผมว่า โอ้โห คุ้มราคาเลยครับ ก็ใครต่อผ่าน PC ก็สามารถใช้กับ PC ได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของ speaker นะครับจากแบรนด์ SOAIY ในรุ่น SH39 นะฮะซึ่งต้องบอกว่านอกจากเสียงที่ดีแล้วเนี่ยยังมีลูกเล่นต่างๆ มากมายนะฮะสำหรับเกมเมอร์น่าจะชื่นชอบนะครับเพราะว่าในส่วนของปุ่มเนี่ยยังเป็นปุ่ม Mechanical ด้วยนะฮะแล้วก็ลูกเล่นการปรับแสงสีนะครับปรับโหมดการใช้งานต่างๆนะครับรวมไปถึงสามารถใช้งานผ่าน TF card หรือว่า USB ได้อีกด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้แหละนะครับทำให้ครอบคลุมต่อการใช้งานทั้งหมดนะครับสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth 5.0 นะครับผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊กได้หมดเลย ใครที่สนใจก็เข้าเว็บไซต์ Banggood ได้เลยนะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกับ Shopee หรือว่า Lazada ของบ้านเรานะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเว็บไซต์จากต่างประเทศนะครับ มีสินค้าต่างๆ มากมายเลยทีเดียว ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Banggood ด้วยนะครับ ที่ส่ง speaker ตัวนี้มาให้เราทดสอบกันนะฮะ และสำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ กับ Complete TV ครับ